สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด เที่ยวทั่วไทยไปกับภาษาเมียนมา
မြန်မာစကားနဲ့ ထိုင်းနိုင်ငံတဝန်းကို လည်ပတ်ခြင်း
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่า ชุด เที่ยวทั่วไทยไปกับเที่ยวทั่วไทยไปกับภาษาเมียนมา ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตูซาหน่อยนะครับ มิงลาบาเซียมะ
မင်္ဂလာပါရှင် ดิฉันตุซาနွယ်ค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่สิบนะครับนำเสนอเรื่องภูเขาทอง หรือวัดสระเกศราชวรมหาวิหารครับ
คำ
หารครับ
คำว่าภูเขาทอง ภาษาเมียนมาพูดว่า ရွှေတောင် ရွှေတောင် นะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนาที่หนึ่ง เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ พระพุทธรูปหรือเจดีย์
พญา คอ คอ
ความหมาย
အဓိပ္ပာယ် အဓိပ္ပာယ်
แปลภาษา
ဘာသာပြန် ဘာသာပြန်
พระพุทธรูปโบราณหรือเจดีย์โบราณ
ရှေး
เจดีย์โบราณ
ရှေးဘုရား ရှေးဘုရား
ช่วงหลัง
နောက်ပိုင်း နောက်ပိုင်း
ตั้งหรือสร้าง
တည် တည်
ยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา ยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา
အယုဒ္ဓယခေတ် အယုဒ္ဓယခေတ်
กษัตริย์พระรามที่หนึ่งหรือในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง
ရာမမင်းဆက်တစ် ရာမမင်းဆက်တစ်
ปรับปรุงซ่อมแซมอีกอีก
ပြန်ပြုပြင် ပြန်ပြုပြင်
ภูเขา
တောင် တောင်
รูปแบบหรือลักษณะ
ပုံစံ ပုံစံ
ใช่
ဟုတ်
ดินโคลน ดินเลน หรือดินอ่อน
နုံးမြေ နုံးမြေ
บนหรือข้างบน
ပေါ် ပေါ်
สูงสูง
မြင့်မြင့် မြင့်မြင့်
ห้าหรือในหลวงรัชกาลที่ห้า
ရာမမင်းဆက်ငါး ရာမမင်းဆက်ငါး
สมัย
လက်ထက် လက်ထက်
มาถึงหรือไปถึง
ရောက်ရောက်
ถึง
ရောက်ရောက်
มองเห็นได้
မြင်ရမြင်ရ
ยุคสมัยกรุงสุโขทัย
สุโขทัยခေတ်สุโขทัยခေတ်
เลียนแบบหรือเอาเยี่ยงอย่าง หรือเอาเยี่ยงอย่าง
အတုယူအတုယူ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่หนึ่งกันเลยนะครับ คนไทยส่วนใหญ่เรียกเจดีย์องค์นี้กันว่าภูเขาทอง
ဒီဘုရားကိုထိုင်းလူမျိုးတွေကဖူးခေါင်ထောင်လို့များတယ်
หมายความว่าอะไรคะ
အဓိပ္ပာယ်ကဘာလဲရှင့်
แปลได้ว่าภูเขาที่เป็นทอง
ရွှေတောင်လို့ဘာသာပြန်လို့ရတယ်
เจดีย์องค์นี้เป็นเจดีย์โบราณ หรือเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นในภายหลัง หลัง
ဒီဘုရားကရှေးဘုရားလားနောက်ပိုင်းမှတည်တဲ့ဘုရားလား
ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งทรงบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์โบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาและสร้างเอาไว้
အယုဒ္ဓယခေတ်ကရှေးဘုရားကိုပြင်ပြီးတည်ထားတာပါ
สร้างไว้เป็นภูเขาสูงใหญ่แบบนี้นับตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
အဲ့ဒီအချိန်ကတည်းကအခုလိုတောင်အမြင့်ကြီးပုံစံနဲ့တည်လိုက်တာလား
ไม่ใช่ เพราะว่าสร้างบนดินโคลน
မဟုတ်ဘူးနုံးမြေပေါ်မှာတည်တာဆိုတော့စေတီကိုမြင့်မြင့်တည်လို့မရဘူး
ก็ใช่นะ
ဟုတ်တာပေါ့
พอถึงสมัยของในหลวงรัชกาลที่ห้าแล้ว จึงได้สร้างให้เป็นเจดีย์แบบที่เห็นอยู่นี้ ให้เป็นเจดีย์แบบที่เห็นอยู่นี้
ရာမမင်းဆက်ငါးလက်ထက်ရောက်မှအခုမြင်ရတဲ့စေတီပုံစံကိုတည်ဖြစ်တာ
แต่ว่ารูปทรงเจดีย์ก็เป็นแบบเจดีย์โบราณนะ
ဒါပေမဲ့စေတီပုံစံကရှေးစေ
ใช่ เป็นการสร้างเอาไว้ตามแบบอย่างรูปทรงเจดีย์ในสมัยกรุงสุโขทัย
ဟုတ်တယ်สุโขทัยခေတ်ကစေတီပုံစံကိုအတုယူပြီးလိုက်တည်ထားတာပါ
สถานีวิทยุศึกษา
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ ประโยคแรก คนไทยส่วนใหญ่เรียกเจดีย์องค์นี้กันว่าภูเขาทอง
ဒီဘုရားကိုထိုင်းလူမျိုးတွေကဖူးခေါင်ထောင်လို့ခေါ်ကြတာများတယ်။
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า เมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า นี้ เจดีย์ คนไทย ทั้งหลาย ภูเขาทอง ว่า เรียก กัน การที่ มาก ประโยคต่อมานะครับ หมายความว่าอะไรคะ
အဓိပ္ပာယ်ကဘာ
แปลตรงๆจากภาษาเมียนมาเราจะได้ว่า ความหมาย อะไร คะ ประโยคต่อมานะครับ แปลได้ว่าภูเขาที่เป็นทอง
ရွှေတောင်လို့ဘာသာပြန်လို့ရတယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ภูเขาทอง ว่า ได้ ประโยคต่อไปนะครับ เจดีย์องค์นี้เป็นเจดีย์โบราณ หรือเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นในภายหลัง
ဒီဘုရားကရှေးဘုရားလားနောက်ပိုင်းမှတည်တဲ့ဘုရားလား
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า นี้ เจดีย์ เจดีย์โบราณ ใช่ไหม ช่วงหลังเมื่อนั้นแล้วจึง สร้าง ที่ เจดีย์ใช่ไหม ประโยคต่อไปนะครับ ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งทรงบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์โบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาและทรงบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์โบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาและสร้างเอาไว้
အယုဒ္ဓယခေတ်ကရှေးဘုရားကိုရာမမင်းဆက်တစ်ကပြန်ပြုပြင်ပြီးတည်ထားတာပါ
แปลตรงๆจากภาษาเมียนมาเราจะได้ว่าว่า ยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา จาก เจดีย์โบราณ กษัตริย์พระรามที่หนึ่ง ปรับปรุงซ่อมแซมอีก เสร็จแล้ว สร้างไว้ การที่ ประโยคต่อไปนะครับ สร้างไว้เป็นภูเขาสูงใหญ่แบบนี้นับตั้ง
ကအခုလိုတောင်အမြင့်ကြီးပုံစံနဲ့တည်လိုက်တာလား
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า นับตั้งแต่เวลานั้น อย่างตอนนี้ ภูเขา สูงมาก รูปแบบ กับ ได้สร้างไว้ การที่ไหน ประโยคต่อไปนะครับ ไม่ใช่ เพราะว่าสร้างบนดินโคลนก็เลยสร้างเจดีย์สูงๆไม่ได้
မဟုတ်ဘူး။နုံးမြေပေါ်မှာတည်တာဆိုတော့စေတီကိုမြင့်မြင့်တည်လို့မရဘူး။
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะ
ရဘူး
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ใช่ ไม่ ดินโคลน ข้างบน ที่ สร้าง การที่ ที่ว่า ส่วนนั้นแล้ว เจดีย์ สูงสูง สร้าง ทำได้ ครับ ก็ใช่นะ
ဟုတ်တာပေါ့
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ใช่ การที่ สินะ ประโยคต่อไปนะครับ พอถึงสมัยของในหลวงรัชกาลที่ห้าแล้ว จึงได้สร้างให้เป็นเจดีย์แบบที่เห็นอยู่นี้
ရာမမင်းဆောင်မှအခုမြင်ရတဲ့စေတီပုံစံကိုတည်ဖြစ်တာ။
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า กษัตริย์พระรามที่ห้า สมัย มาถึง เมื่อนั้นแล้วจึง เดี๋ยวนี้มองเห็นได้ ที่ เจดีย์มองเห็นได้ ที่ เจดีย์รูปแบบ สร้าง เป็น การที่ ประโยคต่อไปนะครับ แต่ว่ารูปทรงเจดีย์ก็เป็นแบบเจดีย์โบราณนะ
ဒါပေမဲ့စေတီပုံစံကရှေးစေတီပုံစံနော်
มามาจะได้ว่า แต่ว่า เจดีย์รูปแบบ เจดีย์โบราณ รูปแบบ นะ ประโยคสุดท้ายนะครับ ใช่ เป็นการสร้างเอาไว้ตามแบบอย่างรูปทรงเจดีย์ในสมัยกรุงสุโขทัย
ဟုတ်တယ်สุโขทัยခေတ်ကကိုအတုယူပြီးလိုက်တည်ထားတာပါ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ใช่ ยุคสมัยกรุงสุโขทัย จาก เจดีย์รูปแบบ เลียนแบบ เสร็จแล้ว สร้างตามไว้ การที่ การที่ คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนาที่หนึ่งกันนะครับ
ประโยคในบทสนทนาที่ว่าไม่ใช่พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่ามဟုတ်ဘူး မဟုတ်ဘူးในประโยคนี้คำว่าบูเป็นรูปแบบการปฏิเสธโดยนำคำกริยามาใส่ระหว่างคำว่ามากับบูนะคะแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าไม่เรามาดูตัวอย่างอื่นๆกันว่าดิฉันไม่สบายฉันไม่สบายพูดว่าจะมาเนมกองบูจะมาเนมกองบูไม่ต้องการสิ่งนี้พูดว่าดีฮาမလိုချင်ဘူးဒီဟာမလိုချင်ဘူးพูดว่าအချိန်မီမလာရင်မစောင့်ဘူးအချိန်မီမလာရင်မစောင့်ဘူးนะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่หนึ่งเป็นภาษาเมียนมากันนะครับ ဒီဘုရားကိုထိုင်းလူမျိုးတွေကครับ ဒီဘုရားကိုထိုင်းလူမျိုးတွေကภูเขาทองလို့ခေါ်ကြတာများတယ်
အဓိပ္ပာယ်ကဘာလဲရှင်
ရွှေတောင်လို့ဘာသာပြန်လို့ရတယ်
ဒီဘုရားကရှေးဘုရားလားနောက်ပိုင်းမှတည်တဲ့ဘုရားလား
အယုဒ္ဓယခေတ်ကရာမမင်းဆက်တစ်ကပြန်ပြုပြင်ပြီးတည်ထားတာပါ။
အဲ့ဒီအချိန်ကတည်းကအခုလိုတောင်အမြင့်ကြီးပုံစံနဲ့တည်လိုက်တာလား
မဟုတ်ဘူး။နုံးမြေပေါ်မှာတည်တာဆိုတော့စေတီကိုမြင့်မြင့်တည်လို့မရဘူး။
ဟုတ်တာပေါ့
မြင်ရတဲ့စေတီပုံစံကိုတည်ဖြစ်တာ
ဒါပေမဲ့ဇေဒီပုံစံကရှေးဇေဒီပုံစံနော်
ဟုတ်တယ်။สุโขทัยခေတ်ကစေတီပုံစံကိုအတုယူပြီးလိုက်တည်ထားတာပါ။
สถานีวิทยุศึกษา
บทสนทนาที่สองเราบทสนทนาที่สองเรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ พระอุโบสถ
တိန်တော်တိန်တော်
บริเวณภายใน
အတွင်းပိုင်းအတွင်းပိုင်း
งานฝีมือด้านศิลปะ งานฝีมือด้านศิลปะ
အနုပညာလက်ရာအနုပညာလက်ရာ
ในหรือข้างใน
ထဲထဲ
งานฝีมือโบราณ
ရှေးခေတ်လက်ရာခေတ်လက်ရာ
มี
ရှိရှိ
ด้านโน้น
ဟိုဘက်ဟိုဘက်
ซุ้มรายหรือวิหาร
တစောင်းတစောင်း
พระพุทธรูปยืน
မယက်ဖျားစင်တုတော်
งดงามหรือสง่างาม
တပ်ပေတပ်ပေ
บนเขา
တောင်ပေါ်တောင်ပေါ်
ประเทศศรีลังกา
တီရိလင်
ประเทศศรีลังกา
တီရိလင်္ကာနိုင်ငံတီရိလင်္ကာနိုင်ငံ
ได้มา
ရလာရလာ
พระธาตุของพระพุทธเจ้าหรือพระบรมสารีริ
ဓာတ်တော်ဖယားဓာတ်တော်
ประดิษฐานไว้
ဌာပနာထားဌာပနာထား
อาณาเขตของวัด
ဖယားဝင်းဖယားဝင်း
ต้นพระศรีมหา
ဖယားဝင်း
ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ဘောဓိညောင်ပင်ဘောဓိညောင်ပင်
ความสูงของพระเจดีย์
စေတီညံတော်စေတီညံတော်
สูง
မြင့်
สูง
မြင့်မြင့်
ขึ้น
တက်တက်
ขั้นบันได
လှေကားအထစ်လှေကားအထစ်
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่สองกันเลยนะครับ งานจิตรกรรมฝีมือสมัยอยุธยา
သိမ်တော်အတွင်းပိုင်းကအနုပညာလက်ရာကအယုဒ္ဓယခေတ်ကလက်ရာတွေပါ
มีงานช่างฝีมือโบราณ แค่เฉพาะภายในพระอุโบสถนี้เท่านั้นหรอ
ဒီသိမ်တော်ထဲမှာပဲရှေးထဲမှာပဲရှေးခေတ်လက်ရာရှိတာလား
ในวิหารทางด้านโน้นยังมีพระพุทธรูปยืนจากสมัยสุโขทัยอีกด้วย
ဟိုဘက်ကတစောင်းထဲမှာသုခိုထိုင်လက်ထက်ကမရက်ဘုရားဆင်းတုတော်လဲ
พระพุทธรูปงดงามจังเลย
ဆင်းတုတော်ကြီးကသပ္ပာယ်လိုက်တာ
ข้างในเจดีย์ที่อยู่บนเขาประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาจากประเทศศรีลังกาเอาไว้
တောင်ပေါ်ကစေတီထဲမှာသီရိလင်္ကာနိုင်ငံကသီရိလင်္ကာနိုင်ငံကရလာတဲ့ဘုရားဓာတ်တော်ဌာပနာထားတယ်
จริงเหรอคะ
ဟုတ်လားရှင့်
แล้วก็ในบริเวณลานวัดก็มีต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ได้มาจากประเทศศรีลังกาด้วย
ပြီးတော့ဗောဓိညောင်ပင်လည်းရှိတယ်
องค์พระเจดีย์มีความสูงเท่าไหร่
စေတီဉာဏ်တော်ကဘယ်လောက်မြင့်သလဲ
ความสูงขององค์พระเจดีย์สูง หกสิบสามจุดหก เมตร
စေတီဉာဏ်တော်ကခြောက်ဆယ့်သုံးဒသမခြောက်မီတာမြင့်တယ်
แล้วขั้นบันไดที่ขึ้นเขานั่นล่ะ มีกี่ขั้น
တောင်ပေါ်ကိုတက်တဲ့လှေကားအထစ်ကောဘယ်နှစ်ထစ်ရှိသလဲ
สถานีวิทยุศึกษา
บันไดรวมทั้งหมดมี สามร้อยสี่สิบสี่ ขั้น สี่สิบสี่ ขั้น
လှေကားကအားလုံးပေါင်းသုံးရာလေးဆယ့်လေးထစ်ရှိတယ်
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ ประโยคแรก งานจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ภายในพระอุโบสถ เป็นงานฝีมือสมัย
သိမ်တော်အတွင်းပိုင်းကအနုပညာလက်ရာကအယုဒ္ဓယခေတ်ကလက်ရာတွေပါ။
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า พระอุโบสถ บริเวณภายใน จาก งานฝีมือด้านศิลปะ ยุคสมัยกรุงศรีอยุธยางานฝีมือด้านศิลปะ ยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา จาก งานฝีมือ ทั้งหลาย ประโยคต่อไปนะครับ มีงานช่างฝีมือโบราณแค่เฉพาะภายในพระอุโบสถนี้เท่านั้นหรือ
ဒီသိမ်တော်ထဲမှာပဲရှေးခေတ်လက်ရာ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า นี้พระอุโบสถ ข้างใน ที่ เท่านั้น สมัยโบราณ งานฝีมือ มี การที่ ใช่ไหม ประโยคต่อไปนะครับ ในวิหารทางด้านโน้น ยังมีพระพุทธไทยอีกด้วย
ဟိုဘက်ကတစောင်းထဲမှာสุโขทัยလက်ထက်ကမတ်ရပ်ဘုရားဆင်းတုတော်လဲရှိသေးတယ်
จากภาษาเมียนมาเราสามารถแปลตรงๆได้ว่า ด้านโน้น จาก วิหาร ข้างใน วิหาร ข้างใน ที่ สุโขทัย สมัย จาก พระพุทธรูปยืน ก็ด้วย มี ยังอีก ประโยคต่อมานะครับ องค์พระพุทธรูปงดงามจังเลย
ဆင်းတုတော်ကြီးကသပ္ပာယ်လိုက်
ภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า พระพุทธรูป ใหญ่ งดงาม จังเลย ประโยคต่อไปนะครับ ข้างในเจดีย์ที่อยู่บนเขา ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาจากประเทศศรีลังกาเอาไว้
တောင်ပေါ်ကစေတီထဲမှာကာနိုင်ငံကရလာတဲ့ဘုရားဓာတ်တော်ဌာပနာထားတယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ภูเขา บน จาก เจดีย์ ข้างใน ที่ ประเทศศรีลังกา จาก ได้มา ที่ พระธาตุของพระพุทธเจ้า ประดิษฐานไว้ ประโยคต่อไปนะครับ จริงหรือคะ
ဟုတ်လားရှင့်
แปลตรงจากภาษาเมียนมาจะได้ว่า ใช่ ใช่ไหม คะ ประโยคต่อมานะครับ แล้วก็ในบริเวณลานวัด ก็มีต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ได้จากประเทศศรีลังกาด้วย
ပြီးတော့ဘုရားဝင်းထဲမှာသီရိလင်္ကာနိုင်ငံကရလာတဲ့ဗောဓိညောင်ပင်လည်းရှိတယ်။
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า เสร็จแล้ว ตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า เสร็จแล้ว อาณาเขตของวัด ข้างใน ที่ ประเทศศรีลังกา จาก ได้มา ที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ก็ด้วย มี ประโยคต่อไปนะครับ มีความสูงเท่าไหร่
စေတီဉာဏ်တော်ကဘယ်လောက်မြင့်သလဲ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ความสูงของพระเจดีย์เท่าไหร่ สูง ประโยคต่อไปนะครับ ความสูงขององค์พระเจดีย์สูง หกสิบสามจุดหก เมตร
စေတီဉာဏ်တော်ကခြောက်ဆယ့်သုံးဒသမခြောက်မီတာမြင့်တယ်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ความสูงของพระเจดีย์ หกสิบสามจุดหก เมตร สูง ประโยคต่อไปนะครับ แล้วขั้นบันไดที่ขึ้นเขานั้นล่ะ ขั้นบันไดที่ขึ้นเขานั้นล่ะ มีกี่ขั้น
တောင်ပေါ်ကိုတက်တဲ့လှေကားအထစ်ကောဘယ်နှစ်ထစ်ရှိသလဲ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า บนเขา ขึ้น ที่ ขั้นบันได ก็ด้วย กี่ ก็ด้วย กี่ ขั้น มี ประโยคสุดท้ายนะครับ บันไดรวมทั้งหมดมี สามร้อยสี่สิบสี่ ขั้น
လှေကားကအားလုံးပေါင်းသုံးရာလေးဆယ့်လေးထစ်ရှိတယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า รวมทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ ขั้น มี คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนาที่สองกันนะครับ
ประโยคในบทสนทนาที่ว่า องค์พระเจดีย์มีความสูงเท่าไหร่พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่า เซพูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่า စေတီဉာဏ်တော်ကဘယ်လောက်မြင့်သလဲ စေတီဉာဏ်တော်ကဘယ်လောက်မြင့်သလဲนะคะในประโยคนี้คำว่า ဘယ်လောက်သလဲเป็นประโยคคำถามว่าเท่าระหว่างคำถามเบเล่ากับคำว่าตะเล บางทีก็ไม่มีคำกริยาใช้แค่เบเล่าเลก็ได้
สถานีวิทยุศึกษา
ก็มีความหมายถามถึงราคาว่าราคาเท่าไหร่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่คำถามคำนี้ไม่ได้ใช้ในการถามราคาอย่างเดียวใช้เมื่อถามถึงมูลค่า ปริมาณ ระยะเวลาและจำนวนที่แน่นอนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างอื่นเรามาดูตัวอย่างอื่นๆกันว่า รออยู่นานแค่ไหนแล้วพูดว่า စောင့်နေတာဘယ်လောက်ကြာပြီလဲ စောင့်နေတာဘယ်လောက်ကြာပြီလဲ ค่าเข้าเท่าไหร่พูดว่า ဝင်ကြေးဘယ်လောက်လဲ။
ยังจะต้องไปอีกไกลแค่ไหน พูดว่า သွားရမှာဘယ်လောက်ဝေးသေးလဲ သွားရမှာဘယ်လောက်ဝေးသေးလဲ นะคะ
คุณผู้ฟังครับฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่สองเป็นภาษาเมียนมากันอีกครั้งนะครับ တိမ်တော်အတွင်းပိုင်းကအနုပညာလက်ရာကအယုဒ္ဓယခေတ်ကလက်ရာတွေပါ
ဒီသိမ်တော်ထဲမှာပဲရှေးခေတ်လက်ရာရှိတာလား
ဟိုဘက်ကတစောင်းထဲမှာစုခိုထိုက်ထက်ကမတ်ရက်ဘုရားဆင်းတုတော်လည်းရှိသေးတယ်
ဆင်းတုတော်ကြီးကသပ္ပာယ်လိုက်တာ
တောင်ပေါ်ကစေတီထဲမှာသီရိလင်္ကာနိုင်ငံကရလာတဲ့ဘုရားဓာတ်တော်ဌာပနာထားတယ်
ဟုတ်လားရှင်
ပြီးတော့ဘုရားဝင်းထဲမှာသီရိလင်္ကာနိုင်ငံကရလာတဲ့ဗောဓိညောင်ပင်လည်းရှိတယ်
စေတီဉာဏ်တော်ကဘယ်လောက်မြင့်သလဲ
စေတီဉာဏ်တော်က ခြောက်ဆယ့်သုံးဒသမခြောက်မီတာမြင့်တယ်
တောင်ပေါ်ကိုတက်တဲ့လှေကားအထစ်ကောဘယ်နှထစ်ရှိသလဲ ထစ်ရှိသလဲ
လှေကားကအားလုံးပေါင်းသုံးရာလေးဆယ့်လေးထစ်ရှိတယ်
สถานีวิทยุศึกษา
คำพังเพยเฉลยความคิดจากเมียนมา
မြန်မာအတွေးမြန်မာဆိုရိုးစကား
สำหรับวันนี้นำเสนอคำพังเพยที่ว่า
ရှိတဲ့ဘုရားလူမရိုသေนะคะ แปลตรงได้ว่าพระที่ไม่มีทองคำคนไม่เคารพนะคะคำศัพท์ที่อยู่ในคำสอนนี้คือช่วยแปลว่าทองคำมชีเดแปลได้ว่าที่ไม่มีมชีเดแปลได้ว่าที่ไม่มีพยาแปลได้ว่าพระพุทธเจ้าหรือตัวแทนพระพุทธเจ้าเช่นพระพุทธรูปหรือเจดีย์ ลูแปลได้ว่าคน มโยเตแปลได้ว่าไม่เคารพคือคนเราบางคนก็ไม่นับถือบูชาพระพุทธรูปหรือพระเจดีย์ที่ไม่มีสีทองเปรียบเทียบว่า ต่อให้คนคนหนึ่งมีความสามารถมากมายเพียงไหนแต่ถ้าไม่มีรูปทรัพย์หรือทรัพย์สมบัติก็ ย่อมไม่ได้รับการยกย่องนับถือจากคนบางกลุ่มได้นะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุดเที่ยวทั่วไทยไปกับภาษาเมียนมาเรื่องภูเขาทองหรือเรื่องภูเขาทองหรือวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและอาจารย์ตูซาร์ นวยได้ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับมิงกะลาบากิเมีย
สวัสดีค่ะ မင်္ဂလာပါရှင်။
สถานีวิทยุศึกษา